ก็สวัสดีครับ ผมโอจากช่อง CKwant นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตการอยากทำฟาร์มไส้เดือนประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ในหัวข้อเรื่องกลิ่นเหม็นในการทำเบดดิ้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ในการทำเบดดิ้งเนี่ย เราต้องเอาขี้วัวไปแช่น้ำใช่ไหมครับ มันจะต้องส่งกลิ่นเหม็นอยู่แล้ว โอเค จากปัญหานี้ครับ ผมได้เอาไปดูในอินเทอร์เน็ต เอาไปศึกษาต่อนะครับ ดูหลายๆ คลิปหลายๆ ฟาร์มหลายๆ พี่ๆ หลายๆ คนนะครับ ที่เขาทำเรื่องนี้อยู่ ได้ <coughs> ข้อสรุปมาว่าเขาจะใช้จุลินทรีย์ตัวหนึ่งครับ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ในการช่วยทำให้ กลิ่นมัน เบาบางลง นะครับ ประมาณนี้ คราวนี้ผมก็เลยนำ ความรู้ที่ได้นะครับ มาทดลองทำอยู่ที่บ้านดู ก็ปรากฏว่า มันช่วยทำให้กลิ่นลดได้จริงๆครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้แบบว่าจนไม่มีกลิ่นของขี้วัวเลยนะครับ มันก็ยังเหลืออยู่บ้าง แต่ว่า เหลืออยู่บ้างนี่ก็หมายถึงว่าเราต้องเข้าไปใกล้ๆมาก แล้วเราก็ดมอ่ะมันถึงจะมีกลิ่นออกมา แต่ถ้าเรายืนอยู่ห่างๆไม่มีกลิ่นนะครับ ประมาณนี้ ส่วนในการทดลองครั้งนี้ผมใช้ อุปกรณ์เป็น กะละมัง1ใบนะครับ แล้วก็เป็นขี้วัวแห้ง 2.5 กิโล แล้วก็เป็น น้ำจุลินทรีย์ 200 ml ในอัตราส่วนของ 200 ml เนี่ยก็คือว่าผมเดาเอานะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์บ้านผมมันเยอะมากก็เลยว่าใส่ไปสัก 200 ml ไม่น่ามีปัญหาอะไรประมาณนี้ครับ ก็ เทน้ำแช่ไว้ทำเหมือนที่เราฝึกทำเบดดิ้งเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับ ปัญหาในการที่ ทำเบดดิ้งแล้วมีกลิ่นนะครับ ก็ลองใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดูนะครับ ส่วนอัตราส่วนเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆที่มาดูก็ลองไปปรับใช้กับฟาร์มดูนะครับ หรือว่า มีความรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าควรจะใช้ จุลินทรีย์เท่าไหร่ต่อ1กะละมังประมาณนี้ครับ โอเคก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้านึกถึงการเลี้ยงไส้เดือน ก็อย่าลืมนึกถึงช่อง CKwant บ้างนะครับ ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่สำเร็จก็ตามนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย